せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ท่านและข้าวาสนาผูกพัน บทที่16ชึก เสียงพุ่งแทงดังขึ้นท่ามกลางม่านควันขาว ก่อนควันนั้นจะค่อยๆจางลง ลู่เหวินที่กำลังจะหนียืนนิ่ง บนอกซ้ายมีกระบี่เล่มหนึ่งแทงทะลุด้านหลัง เบิกตากว้างมองคนที่ยืนจับกระบี่ตรงหน้าอย่างไม่คาดคิด กระอักเลือดออกมาทันที ท่าน อึก ชึบ ชายผู้เป็นเจ้าของอาวุธดังกล่าวดึงกระบี่กลับ ขณะที่เลือดไหลลงจากกระบี่หยดบนพื้นสีขาว รอยยิ้มอ่อนโยนผุดขึ้นบนใบหน้าหล่อเหลาสุภาพ เขามองร่างที่กำลังทรุดลงบนพื้น แล้วสิ้นใจคาที่ ฉับพลันนั้นก็มีเสียงดังฮือฮาจากเหล่าผู้อาวุโส นั่นมัน นายท่านรอง ตงฟางหงจิ้นหรี่ตามองแขกผู้มาใหม่ ท่านอา ตงฟางหลี่เฉินละสายตาจากร่างไร้วิญญาณของลู่เหวิน เดินเข้ามาในห้องโถงใหญ่ กวาดตามองแขกมากมายที่ยังตกตะลึง ก่อนหยุดสายตาที่มุมหนึ่งชั่วขณะ แล้วเบนสายตากลับมามองหลานชายที่นั่งตรงตำแหน่งประมุข เผยรอยยิ้มนุ่มนวล ประมุขน้อยยังจำอาผู้นี้ได้ อาดีใจจริงๆ ตงฟางหงจิ้นยกยิ้มไปไม่ถึงดวงตา เหตุใดข้าจะจำท่านไม่ได้เล่า ตงฟางหลี่เฉินยิ้มละมุน ไม่เจอกันนาน เจ้าโตขึ้นมาก จนข้าแปลกใจเลยทีเดียว ท่านออกจากหุบเขาไปหลายปี ไม่แปลกที่ข้าจะโตขึ้น ตงฟางหงจิ้นเอ่ย นั่นสินะ หลังพี่ชายตายไป ข้าก็ออกไปท่องโลกกว้างเสียหลายปี ไม่คิดว่ากลับมาคราวนี้จะเจอเรื่องน่าสนใจ ตงฟางหลี่เฉินเอ่ยด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลดุจสายน้ำ แต่ท่านทำเรื่องน่าสนใจของข้าหมดสนุก ท่านอา ชายหนุ่มเหลือบมองร่างไร้ลมหายใจบนพื้น ตงฟางหลี่เฉินหัวเราะเบาๆ อาต้องขออภัยประมุขน้อย ได้ยินว่าเขาลงมือกับหลานชาย เลยอดใจไม่ไหว สังหารไปเสียแล้ว ตงฟางหงจิ้นมองท่าทางไม่รู้เรื่องของอีกฝ่าย ดวงตาสีอำพันมองลึกเข้าไปในดวงตาสีคล้ายกัน ก่อนจะเอ่ยอย่างไม่ใส่ใจ ช่างเถอะ ตายไปก็ดี ท่านประมุข ผู้อาวุโสคนหนึ่งเอ่ยขัดเบาๆ ตงฟางหงจิ้นเบนสายตาไปมอง อีกฝ่ายเหลือบตาไปยังแขกที่ยังคงทำตัวไร้ตัวตนในห้อง เชิงบอกเป็นในๆ ชายหนุ่มพลันเข้าใจ เอ่ยกับทุกคนด้วยรอยยิ้มเย็นเยือก งานเลี้ยงจบแล้ว เชิญพวกเจ้ากลับไปได้ เช่นนั้นข้าขอตัวก่อน เหล่าเจ้าสำนักน้อยใหญ่ได้โอกาสรีบเอ่ยขอตัว แล้วออกไปจากที่นี่ทันที เมื่อแขกทั้งหมดกลับไปแล้ว จึงเหลือเพียงคนของหุบเขาโลหิต ตงฟางหลี่เฉินมองชายหนุ่มที่นั่งอยู่บนบัลลังก์พยัคฆ์ก้าวเข้าไปยืนตรงหน้าอีกฝ่าย มองหลานชายที่กำลังมองมายังตนเช่นเดียวกัน ก่อนจะยกมือคำนับ แล้วกล่าวเสียงดังกังวาน ยินดีต้อนรับประมุขกลับคืนสู่หุบเขาโลหิต เมื่อมีคนหนึ่งกล่าวที่เหลือจึงได้สติพากันโค้งคำนับ ยินดีต้อนรับประมุขกลับคืนสู่หุบเขาโลหิต ตงฟางหงจิ้นมองบุคคลตรงหน้า ก่อนจะละสายตาไป ดวงตาสีอำพันกวาดมองทั่วห้อง เขาหมุนแหวนบนนิ้วเล่น แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำแฝงอำนาจ ข้ากลับมาแล้ว ตำหนักลู่จื้อ ณ หุบเขาโลหิต แม้ว่าตงฟางหลี่เฉินจะหายตัวไปจากหุบเขาหลายปี แต่ด้วยฐานะรองประมุขหุบเขารุ่นก่อน รวมถึงตำแหน่งเครือญาติอาวุโสของประมุขคนปัจจุบัน ตำหนักของเขาจึงได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเสมอมา สาวใช้ยกถาดน้ำชาเข้ามาในห้อง วางลงบนโต๊ะทำงานเขา ก่อนจะถอยกายออกมา เมิ่งเจี๋ยที่ยืนอยู่ข้างโต๊ะยกป้านชาขึ้น รินน้ำชาหอมละมุนลงในถ้วย แล้วเลื่อนไปตรงหน้าอีกฝ่าย ตงฟางหลี่เฉินที่นั่งอยู่หลังโต๊ะทำงานยกถ้วยชาขึ้นจิบช้าๆ ด้วยท่าทางนุ่มนวล ชาดี เป็นชาที่ได้รับมาจากแคว้นอู นอกจากเชื้อพระวงศ์แล้ว ไม่มีใครเคยลิ้มลองมาก่อนขอรับ เมิ่งเจี๋ยตอบ ตงฟางหลี่เฉินสูดดมกลิ่นหอมของชาอย่างพึงพอใจ ก่อนจะวางถ้วยชาว่างเปล่าลงบนโต๊ะ คนสนิทรินชาเพิ่มให้อย่างรู้งาน ดวงตาสีเหลืองเข้มมองผิวน้ำในถ้วยพลางเอ่ยเบาๆ แคว้นอู่ช่างใจกว้างเสียจริง ของล้ำค่าเช่นนี้ยังมอบให้หุบเขาโลหิตเสียหลายหีบ คงต้องการเอาใจหุบเขาโลหิต ไม่ให้เอาความเรื่องที่ผ่านมามากกว่าขอรับ นั่นสินะ พยัคฆ์ตัวจริงกลับมาแล้ว หนูที่คิดว่าตัวเองเป็นราชสีห์คงต้องเก็บหัวเก็บหาง ทำตัวสงบเสงี่ยมขึ้น ตงฟางหลี่เฉินเหลือบสายตาไปนอกหน้าต่าง มองวังหยกสีขาวส่องประกาย ยอดหลังคาสูงเด่นท่ามกลางหิมะขาวโพลน ดวงตาสีเหลืองเข้มหรี่ลงเล็กน้อย เจ้าตัวเอ่ยถามเสียงเรียบ เรื่องที่ให้ไปสืบว่าอย่างไร เรียนนายท่าน ประมุขน้อยได้รับพิษจริงขอรับ หลังจากหายตัวไปก็ไม่มีคนพบร่องรอยอีกเลย ส่วนเรื่องพลังที่ฟื้นคืนและยังเพิ่มมากกว่าแต่ก่อนนั้น ข้าน้อยกำลังตามสืบอยู่ ยาพิษที่ลู่เหวินใช้นั้นไร้ยาถอนสมชื่อ ไม่มีทางแก้พิษได้แน่ นอกเสียจากหลานชายตัวน้อยของข้าไปเจอบ่อน้ำวิเศษ หรือยาวิเศษของหุบเขาที่สูญหายไป ตงฟางหลี่เฉินผุดรอยยิ้มนุ่มนวล ดวงตาสีเหลืองเข้มวาววับ เมิงเจียตกตะลึงขณะมองเจ้านายตน นายท่าน หรือว่า ตงฟางหลี่เฉินยิ้มเย็น ปราณกดดันแผ่ไปรอบกาย ดูท่าหลานชายของข้าจะเจอขุมทรัพย์ที่เราตามหาเสียแล้วล่ะ เช่นนั้นเราควรทำเช่นไรดี นายท่าน เมิงเจียถามอย่างร้อนรน ตงฟางหลี่เฉินยกถ้วยชาขึ้นจิบ ดื่มด่ำความหอมของชาแสนล้ำค่าพลางหลับตา ขยับริมฝีปากเอ่ยเพียงสั้นๆ รอเวลา เสียงฝีเท้าจากนอกห้องทำให้ทั้งสองหยุดพูดคุย สักพักก็มีเสียงคนเอ่ยขึ้น นายท่าน ท่านหญิงหลี่ขอเข้าพบขอรับ ตงฟางหลี่เฉินเลิกคิ้วเล็กน้อย ก่อนจะเอ่ยอนุญาต ให้เข้ามา ประตูห้องพลันเปิดออก ก่อนจะปรากฏร่างบอบบางของสตรีผู้หนึ่งเดินเข้ามา นางสวมอาภรณ์สีชมพูอ่อนหวานราวกลีบดอกไม้ เรือนผมดำสนิท จัดทรงอย่างประณีต ประดับด้วยปิ่นเงินรูปผีเสื้อขยับปีก ปล่อยผมด้านหลังทิ้งตัวราวม่านน้ำตก ใบหน้างดงามไร้ที่ติดุจเทพธิดาผู้สูงส่ง หญิงสาวผู้นี้คือหลี่เหยา หลานสาวตระกูลมารดาของตงฟางหลี่เฉิน เนื่องจากตระกูลหลี่เป็นหนึ่งในผู้อาวุโสของหุบเขา ได้ส่งหลี่เฟิงเหยา บุตรสาวของตนมาเป็นภรรยารองของอดีตประมุข ตงฟางหลี่เฉินซึ่งเป็นบุตรชายของหลี่เฟิงเหยา จึงนับเป็นลุงของหญิงสาวตรงหน้า ด้วยใบหน้าสอกเขางดงามแต่เด็ก จึงถูกคาดหวังว่าในอนาคตจะได้เป็นนายหญิงของหุบเขาโลหิตคนต่อไป หญิงสาวถูกเลี้ยงดูราวกับเทพธิดาตัวน้อยของตระกูล สิ่งใดดีเลิศหลี่เหยาล้วนไม่ขาด อีกทั้งนิสัยออดอ้อนเข้าหาผู้ใหญ่ จึงทำให้ตงฟางหลี่เฉินซึ่งยังไม่มีทายาทเอ็นดูหลานสาวคนนี้ไม่น้อย ท่านลุง หญิงสาวคลี่ยิ้มอ่อนหวาน ย่อกายคำนับด้วยท่วงท่างดงาม ตงฟางหลี่เฉินยิ้มอ่อนโยน เหยาเอ๋อของลุงโตขึ้นแล้วงดงามจริงๆ หลี่เหยายิ้มอย่างเขินอาย เดินเข้าไปหยุดอยู่ข้างเก้าอี้อีกฝ่าย มือเล็กบีบนวดอย่างเอาใจ พลางเอ่ยเสียงหวานราวน้ำผึ้ง ท่านลุงชอบหยอกหลานอยู่เรื่อย รู้ว่าท่านกลับมา หลานจึงรีบมาหาท่านทันทีเลยเจ้าค่ะ ตงฟางหลี่เฉินปล่อยให้มือนุ่มนิ่มบีบนวดอย่างผ่อนคลาย ดวงตาอ่อนโยนเจือแววหยอกเย้า คิดถึงลุง หรือว่าคิดถึงผู้อื่นมากกว่าเล่า มาหาลุงนี่ไม่ใช่ต้องการให้พาเข้าไปพบเขาหรือ ใบหน้างดงามขึ้นสีเรื่อเมื่อถูกจับได้ หลี่เหยาแซงทำเสียงแง่งอน ท่านลุงเข้าใจผิดแล้ว เหตุใดไม่คิดว่าหลานคิดถึงท่านเล่า เฮ้อเฮ้อเช่นนั้นลุงไม่พาเจ้าไปดีหรือไม่ ท่านลุง หลี่เหยาร้องขึ้นอย่างขัดใจ เรียกเสียงหัวเราะจากตงฟางหลี่เฉินที่อารมณ์ดีเมื่อได้แกล้งหลานสาวตน ดวงตาสีเหลืองเข้มมองหญิงสาวตรงหน้า ในใจพลันครุ่นคิดบางอย่าง ตำหนักลู่จิวที่พำนักของประมุขหุบเขาโลหิต ซึ่งตอนนี้กำลังจะกลายเป็นตำหนักเย็นไปแล้ว เพราะนายท่านเจ้าของตำหนักกำลังแผ่รังสีเย็นชาใส่บ่าวรับใช้ จนไม่มีใครกล้าสู้หน้า ตงฟางหงจิ้นมองภูเขารายงานบนโต๊ะ แล้วแผ่รังสีกดดันไปทั่วห้อง บ่าวรับใช้ที่นำชาเข้ามา รีบวางลงบนโต๊ะแล้วก็ถอยกายออกไปทันทีหลี่จิ้นมองท่าทางหงุดหงิดของนายท่าน กลับไม่แม้แต่จะสะดุ้งสะเทือน กล่าวรายงานด้วยน้ำเสียงราบเรียบ นี่คือข้อมูลการเคลื่อนไหวของลู่เหวินและเหล่าผู้อาวุโสใน2 ปีที่ผ่านมา ยังมีรายชื่อบุคคลต้องสงสัยว่าร่วมมือกับอีกฝ่ายอยู่ในนี้ทั้งหมด รวมถึงรายงานกิจการของหุบเขาโลหิตที่ลู่เหวินดูแลในช่วง2 ปี รายการทรัพย์สินในครั้งนายท่านโปรดตรวจสอบด้วยขอรับ ตงฟางหงจิ้นผลักภูเขารายงานตรงหน้าออกไป เอ่ยด้วยน้ำเสียงไม่ใส่ใจนัก เจ้าทำงานเรียบร้อยดีอยู่แล้ว จัดการไปได้เลย หลี่จิ้นไม่หลงคำชมของอีกฝ่าย เอ่ยด้วยรอยยิ้มนุ่มนวล อย่างไรท่านก็ต้องตรวจสอบก่อนขอรับ ข้าได้สรุปไว้ทั้งหมดแล้ว ใบหน้าหล่อเหลาบึ้งตึง เขาถอนหายใจก่อนจะยอมหยิบรายงานมาเปิดอ่านคร่าวๆ ขณะที่ใจกลับล่องลอยไปไกลถึงต่างแคว้น หลังจากจัดการลู่เหวินนี่ก็ผ่านมา1 สัปดาห์แล้ว ตงฟางหงจิ้นที่คิดจะรีบกลับไปหาภรรยา ดันติดแงกอยู่ที่นี่ เพราะต้องจัดการปัญหาภายในที่ตาเฒ่าลู่เหวินทำเอาไว้ อีกทั้งจดหมายที่ได้รับล่าสุดเมื่อหลายวันก่อน ยิ่งทำให้ชายหนุ่มร้อนรน อยากหายตัวกลับไปจัดการภรรยาผู้ซุกซนของตนยิ่งนัก มีอย่างที่ไหนสามีไม่อยู่แค่ไม่กี่วัน จะหาคนมาอุ่นเตียงแล้ว เรียนท่านประมุข นายท่านรองกับท่านหญิงหลี่ขอเข้าพบขอรับ เสียงบ่าวรับใช้ด้านนอกดังขึ้น ตงฟางหงจิ้นเงยหน้าจากรายงาน พลางเหลือบมองถังซีเฮาที่ยืนเงียบอยู่ด้านหลัง อีกฝ่ายพยักหน้ารับรู้ พริบตาเดียวรายงานบนโต๊ะก็หายวับไปราวกับไม่เคยมีมาก่อน หลี่จิ้นมองความเรียบร้อยก่อนเอ่ยอนุญาต เชิญเข้ามา เมื่อประตูเปิดออก ตงฟางหลี่เฉินกับท่านหญิงหลี่ก็เดินเข้ามา หลี่เหยาในชุดสีชมพูงดงาม ย่อกายคำนับประมุขหนุ่ม ใบหน้างามแต้มสีเรื่อ ตงฟางหงจิ้นพยักหน้าให้หญิงสาว ก่อนจะเบนสายตามองผู้เป็นอา ที่ยังคงยืนยิ้มอย่างผ่อนคลาย ท่านอามาหาหลาน มีธุระอันใดหรือ ตงฟางหลี่เฉินเอ่ยด้วยน้ำเสียงผ่อนคลาย แค่มาเยี่ยมหลานชายเท่านั้น พอดีได้เจอหลี่เหยาระหว่างทาง จึงพามาเยี่ยมเยือนประมุขน้อยด้วยกัน ไม่ได้เจอกันนานแล้ว ไม่รู้ว่าหลานยังจำเด็กน้อยผู้นี้ได้หรือไม่ เขาว่าพลางลูบผมหญิงสาว หลี่เหยาลอบมองชายหนุ่มตรงหน้า ด้วยท่าทางดีใจปนเขินอาย ดูงดงามน่ารักเป็นอย่างยิ่ง ตงฟางหงจิ้นส่งเสียงอาคำเดียว แล้วไม่เอ่ยอะไรอีก เขาจำได้คลับคล้ายคลับคลาว่านางเป็นญาติฝั่งมารดาของตงฟางหลี่เฉิน แต่จำชื่อไม่ได้ นายท่าน ท่านนี้ก็คือท่านหญิงหลี่เหยา หลานสาวของผู้อาวุโสหลี่ขอรับ หลี่จิ้นก้มลงเอ่ยข้างหูอีกฝ่ายเสียงเบา หลี่เหยาคือน้องสาวต่างมารดาของหลี่จิ้น นางเป็นบุตรสาวของฮูหยินใหญ่ ส่วนหลี่จิ้นเกิดจากอนุ สถานะของทั้งคู่ในตระกูลหลี่จึงต่างกันราวฟ้ากับเหว ตงฟางหงจิ้นพยักหน้าก่อนจะเอ่ยทักทายตามมารยาท ท่านหญิงหลี่เหยา ใบหน้าหลี่เหยาแดงเรื่อย่อกายด้วยท่าทางงดงามอีกครั้ง หลี่เหยาคารวะท่านประมุข เห็นท่าทางเงอะงะของหลานสาว ตงฟางหลี่เฉินพลันหัวเราะเบาๆ เด็กน้อยผู้นี้ทั้งที่อยากมาเจอท่านประมุขน้อยเองแท้ๆ กลับเอาแต่เขินอาย ไม่ไหวไม่ไหว ท่านลุง หลี่เหยาแซงเอ่ยด้วยน้ำเสียงเหงางอน ริมฝีปากบางคลี่ยิ้มเอียงอาย ดวงตากลมโตลอบมองชายหนุ่มผู้ครอบครองหัวใจตน ตงฟางหงจิ้นมองละครตรงหน้าด้วยแววตาราบเรียบ ก่อนจะทำทีเป็นเปลี่ยนเรื่อง ไม่สนใจท่าทางของหญิงสาวตรงหน้า ดวงตาสีอำพันมองสบกับดวงตาสีเหลืองเข้มคล้ายคลึงกัน เอ่ยด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ ท่านอา ในเมื่อท่านกลับมาแล้ว ข้าจะขอคืนตำแหน่งรองประมุขให้ท่าน จะได้ช่วยกันดูแลหุบเขา ตงฟางหลี่เฉินเลิกคิ้วอย่างแปลกใจ อาจากหุบเขาไปนาน เกรงจะไม่เหมาะกระมัง ไม่มีใครเหมาะกับตำแหน่งนี้เท่าท่านอีกแล้ว ข้าเชื่อในตัวท่านนะท่านอา ตงฟางหงจิ้นผุดรอยยิ้มขณะสบตาอีกฝ่าย หากประมุขน้อยเอ่ยเช่นนั้น อาก็ขอรับไว้ ตงฟางหลี่เฉินจ้องกลับ ริมฝีปากยิ้มนุ่มนวลเช่นเคย หลี่เหยาซึ่งถูกเมินโดยสมบูรณ์รู้สึกไม่พอใจเล็กน้อย แต่ยังคงรักษาท่าทีงดงามเอาไว้ มือเรียวแอบกระตุกแขนเสื้อตงฟางหลี่เฉินเบาๆ ตงฟางหลี่เฉินรู้สึกถึงแรงกระตุก จึงยกยิ้มพลางดันร่างบอบบางไปด้านหน้าเล็กน้อย แล้วเอ่ยกับชายหนุ่ม หนุ่มสาวไม่ได้พบกันนาน คงมีเรื่องอยากพูดคุยไม่น้อย ไม่ทราบว่าประมุขน้อยยินดีไปเดินเล่นกับหลี่เหยาของอาครู่หนึ่งได้หรือไม่ ตงฟางหงจิ้นเหลือบมองท่าทางเขินอายของหญิงสาวตรงหน้า แล้วก็เอ่ยเสียงเรียบ เกรงว่าคงต้องทำให้ท่านหญิงผิดหวังแล้ว ข้ามีงานที่ต้องสะสาง จึงไม่อาจไปเดินเล่นด้วยได้ หลี่เหยาได้ยินคำตอบของอีกฝ่าย ใบหน้าพลันหม่นหมองลง แลดูน่าสงสาร ใครได้เห็นเป็นต้องอยากเข้าไปปลอบโยน แต่ไม่ใช่กับเหล่าชายหนุ่มในห้องนี้ ตงฟางหลี่เฉินมองท่าทีปฏิเสธชัดเจนของหลานชาย ดวงตาสีเหลืองเข้มหรี่ลงเล็กน้อย จนแทบไม่อาจสังเกต ก่อนจะเอ่ยราวกับไม่ใส่ใจ ในเมื่อประมุขมีงานยุ่ง ไหนเลยอาจจะกล้ารบกวน เอาไว้คราวหน้าค่อยไปดื่มน้ำชาด้วยกันดีหรือไม่ ครานี้อากับเหยาเอ๋อต้องขอตัวก่อน ขอบคุณท่านอา ตงฟางหงจิ้นยิ้มบาง หลังจากคนทั้งคู่ออกไปครู่ใหญ่ หลี่จิ้นก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงกังวล นายท่าน เรื่องตำแหน่งรองประมุข ข้ารู้ แล้วเหตุใด ทวนเปิดเผยหลบหลีกง่าย เกาทันลับยากระวัง ถังซีเห่าซึ่งเงียบมานานเอ่ยขึ้น หลี่จิ้นพลันเข้าใจทันที ตงฟางหงจิ้นพยักหน้า เรายังไม่รู้จุดประสงค์ของเขา อย่างไรเก็บไว้ใกล้ตัวย่อมจับตามองง่ายกว่า แต่คนผู้นี้อันตรายเกินไป อีกอย่างการตายของอดีตประมุขก็ยังไม่ชัดเจน หลี่จิ้นยังคงเป็นกังวล อดีตประมุขหุบเขา หรือบิดาของตงฟางหงจิ้น ถูกวางยาพิษจนพลาดพลั้ง ลมปราณแตกซ่าน จนบัดนี้ยังหาผู้กระทำไม่พบ แม้จะสงสัยแต่ไม่มีหลักฐาน อีกทั้งฝ่ายนั้นเป็นถึงน้องชายเจ้าหุบเขารุ่นก่อน จะกล่าวหาลอยๆย่อมไม่อาจทำได้ ดวงตาสีอำพันวาววับ ฉายแววอำมหิตยามเอ่ยถึงเรื่องอดีต แม้ว่าริมฝีปากอยากจะยกยิ้มทว่าเสียงทุ้มต่ำนั้นกลับเจือแววเย็นเยือก หากมีปัญญาทำได้ก็ลองดู ถังซีหาวที่ยืนอยู่ด้านหลังไม่เอ่ยสิ่งใด แต่สีหน้าบ่งบอกชัดว่าคิดแบบเดียวกัน หลี่จิ้นมองเจ้านายลูกน้อง แล้วก็พลันถอนหายใจอย่างปลงๆ เดินไปหยิบรายงานมาวางที่โต๊ะ มองนายท่านของตนที่คิ้วกระตุก เมื่อเห็นกองงานอีกครั้ง เขายืนคุมอีกฝ่ายให้ทำงานต่อจนถึงเวลาอาหารเย็นตงฟางหงจิ้นมองอาหารอันประณีตบนโต๊ะ แล้วก็พลันนึกถึงอาหารฝีมือภรรยาตัวน้อย ในอกพลันรู้สึกนวงๆ พรานให้ไม่อยากอาหาร จึงเรียกคนสนิททั้งสองมาร่วมโต๊ะด้วย ทั้งสามกินอาหารไปอย่างเงียบเชียบไร้เสียงพูดคุย หลี่จิ้นมองท่าทางไม่เจริญอาหารของนายท่าน แล้วเอ่ยถามอย่างเป็นห่วง อาหารไม่ถูกปากหรือขอรับ ตงฟางหงจิ้นที่ดื่มน้ำแกงรสชาติละมุนในชามพลันถอนหายใจ เปล่า แล้วเหตุอันใดขอรับ คิดถึงอาหารฝีมือภรรยาขึ้นมานะตงฟางหงจิ้นตอบเสียงเบา ราวกับยังอยู่ในภวังค์หลี่จิ้นที่ทราบเรื่องนายหญิงแล้วพลันสนใจขึ้นมา จึงเอ่ยถามอีกฝ่าย แสดงว่านายหญิงต้องทำอาหารอร่อยมากแน่ๆ ใช่หรือไม่ขอรับ ตงฟางหงจิ้นคิดถึงรสชาติอาหารของภรรยา มือหนากลับเอาแต่หยิบชามน้ำแกงตรงหน้าขึ้นดื่มอีกครั้ง ก่อนจะถอนหายใจยาวเหยียดแล้วไม่เอ่ยคำใด หลี่จิ้นที่ไม่ได้รับคำตอบมีสีหน้างุนงง ถังซีห่าวที่รู้ซึ้งถึงรสชาติอาหารนายหญิง นั่งกินไปอย่างเงียบเชียบ ทำตัวไร้ตัวตนแบบแนบเนียน ยินดีด้วยขอรับ ตอนนี้คุณหนูไปตั้งครรภ์ได้ประมาณ2 เดือนแล้ว หลังจากสั่งให้จางเขอซิงไปตามหมอ ไม่นานชายหนุ่มก็แบกหมอชาราไว้บนหลัง กระโดดข้ามหลังคาบ้านเรือน จนมาถึงเรือนสกุลไปอย่างรวดเร็ว ทำเอาชายชาราเกือบหัวใจวายตายกลางทาง ไปเสี่ยเหมยนอนให้หมอตรวจอาการสักพัก อีกฝ่ายจึงแจ้งข่าวดีว่าตอนนี้นางกำลังตั้งครรภ์ อาจิงได้ยินข่าวดีก็ยิ้มกว้าง เอ่ยยินดีกับผู้เป็นนาย คุณหนูกำลังจะมีบุตรแล้ว ยินดีด้วยนะเจ้าคะ จางเข่อซิงได้ยินข่าวดี ยังคงยืนนิ่งราวกับสติหลุดลอยไปแล้ว สักพักจึงเบิกตากว้างอย่างตกใจ เดินวนรอบห้อง ราวกับทำตัวไม่ถูกชั่วขณะ นายหญิงตั้งครรภ์หมายถึงท่านมีบุตรของนายท่านอยู่ในท้อง ไปเสี่ยเหมยที่ได้รับการยืนยัน พลันดีใจจนดวงตาร้อนเผาก้มมองหน้าท้องที่ยังแบนราบของตน พลางยกมือขึ้นลูบอย่างอ่อนโยน มีสามีที่รักใคร่ แล้วยังเจ้าก้อนแป้งน้อยในท้อง ที่เกิดจากความรักของทั้งคู่ ไปเสี่ยเหมยพลันร้องไห้ออกมา ด้วยหัวใจที่อบอุ่นอ่อนหวาน ในที่สุดครอบครัวของเราก็สมบูรณ์แล้ว ท่านหมอปล่อยให้หญิงสาวมีความสุขกับข่าวดีครู่ใหญ่ ก่อนจะเอ่ยกำชับข้อควรระวัง รวมถึงอาหารที่ควรกินไม่ควรกิน จากนั้นก็จัดเทียบยาให้ ไปเสี่ยเหมยรับมาส่งให้อาจิง เด็กสาวจึงรีบให้คนไปหาซื้อจากร้านขายยาในเมืองทันที
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ